สวัสดีครับผมนายธีรเจต จนฤทธิ์นักศึกษา 6307205001050 วันนี้ผมจะพาไปดูชุมชนบ้านบางใหญ่นะครับตำบลเพหลาอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่นะครับครับเมื่อขับเข้ามาในชุมชนนะครับ ด้านขวามือก็จะเป็นสวนทุเรียนนะครับ และกลับมาอีก 50 เมตร ก็จะเป็นโค้งหักศอกสองโค้งติดกัน และจะมีศาลตั้งอยู่บนเนินเขานะครับ และเป็นที่เคารพนับถือของคนในชุมชน และพอเลยโค้งมาด้านซ้ายมือก็จะเป็นบ้านของผมเองนะครับ เป็นร้านขายของ และกลับมาอีก 100 เมตร ก็จะด้านซ้ายมือก็จะเป็นร้านขายปุ๋ยนะครับ และด้านขวามือก็จะเป็นโรงเรียนบ้านบางใหญ่นะครับ แต่ได้ร้างไปแล้วในปี 2554 และเลยโรงเรียนมานะครับ ก็จะเป็นศาลาหมู่บ้าน และกลับมาอีก 50 เมตร ด้านขวามือก็จะเจอบ้านผู้ใหญ่นะครับ ชื่อนายสำเริงทองทิพย์ และกลับมาอีก 50 เมตรนะครับ ก็จะเจอสามแยก และเมื่อขับมาอีก 100 เมตรนะครับ ด้านขวามือก็จะเป็นวัดบ้านบางใหญ่นะครับ ครับเมื่อกลับมาอีก 300 เมตรนะครับ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ และด้านขวามือก็จะเป็นโรงงานน้ำยางพารานะครับ ประมาณ 200 เมตรนะครับ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นศูนย์เรียนรู้เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ เมื่อกลับมาประมาณ 500 เมตรนะครับ ก็จะเจอซอยด้านซ้ายมือนะครับ เป็นซอยเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าซอยสปกและคนในชุมชนจะปลูกปาล์มน้ำมันนะครับ และยางพาราเป็นจำนวนมาก และปลูกผลไม้มากมายภายในสวนนะครับก็จะเป็นบ้านในสวนปาล์มน้ำมันนะครับ ก็จะมีการเลี้ยงแพะนะครับ และกลับมาอีกประมาณ 50 เมตร ก็จะบ้านที่ทำไม้กวาดดอกอ้อนะครับ นี่นะครับคือการคั่วเม็ดลูกท้ายนะครับ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับ ก็จะมีการทำดังนี้ครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นการทำทอดมันกุ้งใส่ใบเล็บครุฑก็จะมีขั้นตอนการทำดังนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ